รีวิวของจาก Honkai: Star Rail collab กับ Gratte animate Bangkok ฉบับไปเองจ่ายเอง เราก็อู้งานไปตามหารักแท้มานะคะ ในงานนี้เราก็จะได้เจอกับ Phainon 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 อีกแล้ว Phainon น้ำตา Phainon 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 และ Phainon แล้วก็ Phainon อีก Phainon ในแถว Phainon หลังร้าน Phainon ตู้กระจก เด็กดันมากโอ้ย และนี่คือของ Phainon รอบแรกที่เราไปต่อแถวมาจะเห็นว่าแผ่นรองแก้วได้ไม่ซ้ำเลย ส่วนนี่คือรอบที่ สอง การ์ดใสไม่มีลายซ้ำเหมือนกันเกมดีๆกาชาดีๆจังเลย คุกกี้หมดไวมาก เหลือแค่ สอง ลาย เป็นลายน้องอ๋องกับน้องชี้ตัวเอง อันนี้เป็นที่รองแก้วเซต A หรือก็คือกระดาษแข็ง ส่วนอันนี้เซต B เป็นการ์ดใสสี่ลาย พิมพ์ลายน้องสวยมาก ถ้าซ้ำก็หาแลกกับคนในงานได้นะฮะ easy easy แต่ผมไม่ซ้ำส่วนน้ำ Gratte Animate เป็นน้ำชงสำเร็จรูปแล้วนะ เราที่เป็นสายชาบอกเลยว่า เอิมจริงๆน้ำมันก็พอกินได้นะ อย่างชาเขียวเนี่ยก็คือน่าจะขี้เหร่น้อยสุดคุกกี้เนี่ยอร่อยอยู่แต่ดูหน้าน้องดิ หน้านี่แบบเราจะโดนสวบจริงๆเออถ้าไม่อยากให้น้องละลายเนี่ยอย่าลืมเอาเป๋าเก็บความเย็นมาด้วยนะ ระยะเวลา collab จะมีถึงสิ้นเดือนนี้แต่ควรรีบมาไวๆนะ เพราะว่าต่อแถวนานมาก